สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโปรรันจากสถาบันสอนกอล์ฟ Alpha Golf Academy ครับ
ครับ ผมโปรโซนี่พานุวิทย์อำนวยพลนะครับ
หลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับ เราได้พูดถึงเรื่องไม่ว่าจะเป็นการ take away ได้การเช็คหน้าไม้นะครับ รวมไปถึงการ shallow ไม้ขณะการ downswing นะครับ มาในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ chip and run มาแชร์ท่านนักกอล์ฟไม่ว่าจะเป็น beginner หรือ amateur ได้ดูกันนะครับสำหรับนักกอล์ฟ amateur หรือ beginner เนี่ยครับเวลาที่ผมไปออกรอบและได้ไปจอยก๊วนกับเขานะครับเขาก็จะเล่นลูกชิปแบบเดียวเลยก็คือการชิปลูกลอยโด่งเข้าหาหลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะสิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ หลานะครับซึ่งลูกแบบนั้นเนี่ยมันจะ control เรื่องทิศทางแล้วก็เรื่องระยะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเวลาที่ลูกมันตกเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะหยุด หรือว่ามันอาจจะวิ่งไปต่อซึมไปต่อได้นะครับมาในวันนี้ก็เลยอยากมาแชร์เทคนิคนี้ให้ท่านนักกอล์ฟได้ดูกันนะครับ
ซึ่งก็คือมันจะเพิ่มโอกาส เอ่อให้ลูกลงหลุมมากขึ้น
ถูกต้องครับ ยิ่งลูกกอล์ฟเนี่ยมันอยู่ใกล้พื้นมากเท่าไหร่นะครับ
อืม
มันก็จะยิ่ง control ได้ง่ายขึ้นมากเท่านั้นนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผมจะให้โปรโซนี่เนี่ยครับบอกถึงเรื่องการ set up แล้วก็ ball position นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ โอเคครับ
ครับสำหรับลูก chip and run นะครับ อย่างแรกเลยครับตำแหน่งลูกนะครับ เราจะอยู่ด้านขวานะครับ ประมาณเอ่อนิ้วก้อย ของเท้าขวานะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ set up พร้อมกับดันมือมาข้างหน้านะครับ ให้หน้าไม้มันตั้งขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะทำเหมือนลูกชิปเลยครับ โดยการรักษาสามเหลี่ยมตรงนี้ไว้นะครับ พร้อมกับ turn ตัวนะครับ ครับ จะเห็นได้ว่าลูกมันจะตกสั้นแล้วก็วิ่งเยอะขึ้น ทำให้เพิ่มโอกาสการ ลูกกลิ้งเข้าหาหลุมได้ดีขึ้นนะครับผม
ก็เวลาเราซ้อมอาการ chip and run นะครับ อยากให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยเริ่มจากการเล่นไม่ว่าจะเป็น pitching กับเหล็กเก้าก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ control เรื่องระยะให้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราเริ่มเล่นจากเหล็ก แปด เจ็ด หรือหกอะครับ
อืม
มันจะ control เรื่องระยะยาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะเสียความมั่นใจรวมไปถึงเสีย tempo ในขณะการสวิงด้วยครับ หวังว่าคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านนักกอล์ฟนะครับ
อืม
วันนี้ผมโปรรันกับโปรโซนี่นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ